ครับผมสวัสดีครับนะคลิปนี้กับผมมาอยู่นี่แหละ หน้าของแม่เฒ่าเป็นหน้าของแม่เฒ่าเรียกว่าหน้าธงแคนนะครับธงแคนก็คือเดี๋ยวจะบอกว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนพอดีไอ้กรมชลหรืออันนี้เพิ่นมาเฮ็ดเป็นคลองส่งน้ำนะครับคลองส่งน้ำขึ้นมานะก็เลยอยากให้เมืองนะครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกครับผมนะไปเอาไปชมกัน คือคลองส่งน้ำนะครับมาจากอ่าห้วยท่านะครับผมแต่ก่อนมันก็สิมีสระนะสระของพ่อเฒ่าอยู่นี่นะครับตัวนี้เอาออกเมดพ่นกกขาม นะออกเมดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทางบ้านลุงนะครับตอนนี้กับบ้านโนนงามนะครับบ้านโนนงามฝั่งนี้นะครับผมนี่เนี่ยทิศเหนือ นะทางพุ่นก็ไปทางบ้านตูมบ้านยังนะครับ ผมตัวนี้นะพอดีเอาเอารถมานะเดี๋ยว พาเมืองพระชมนะครับคุณ นะครับ คุณอ่าช่องคุณมารีชาแนลคนกำลังถ่ายอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาตามไปครับผมครับไป นะมันก็จะเป็น ลักษณะเพิ่นขุดนะครับข้างทางก็จะเป็นคลองน้ำนะครับคลองน้ำ ก็เป็นใช้ในการเกษตรนี่แหละครับแต่ว่าที่นี่เป็นที่ของอ่าที่สบกนะครับเป็นที่สบกนะครับ เพิ่นก็จัดสรรให้อ่าชาวบ้านเฮ็ดกินทำกินนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์นะครับตัวนี้เมือง นะครับ แต่ก่อนมองนี้จะเป็นสระนะครับที่ผมเคยถ่ายคลิปมาไอ้สูบปลาอยู่นี่นะมันเป็นมันเป็นอันนี้นะครับนี่เป็นสระ ตัวนี้ก็จะเป็นโพ่นมะขามก็หายไปหมดแล้วครับ คือภาพเก่าๆหายไปหมดแล้วครับมันบ่ได้เก็บไว้นะครับผม มันบ่ได้เก็บไว้มันก็เลยหายนะครับ เดี๋ยวลงลงอาจจะหน่อยนึงครับผม มองนี้จะเป็นจะเป็นโพ่นนะครับโพ่นต้นขาม นะ รูปเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมืองวันที่ใดบ่นะครับหารูปเก่ามานะ ต้นขามมานี่นะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นโพ่นหนึ่งก็เอาออกครับนะเอาออกเลยโพ่น เกลี้ยงตับเลยนะครับผมนะแล้วจะมีสระที่เคยมาลงป่าอยู่นี่ นะครับฟ้าเคยลงป่าอยู่นี่ ตัดที่มดถมสระนะครับก็ เพิ่นว่าสิขุดให้ไหมว่าขุดให้ไหมนะครับตัวนี้ นี่ครับ จะน้อยกับเดี๋ยวปลูกกกไม้ขึ้นกับสิเป็นโฮมเป็นหยังนะครับตอนนี้คือคือเพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่นะบ่บ่เป็นหยังนะครับผม มันก็สิโล่งจังซี่นะครับมันก็สิโล่ง นะครับมันก็สิโล่ง บ่มีหยังบ่มีหยังนะครับโล่งยาวนะครับ เนี่ยโล่งยาวเลยนะครับ ตัวนี้ก็หินเพิ่นเอาหินโคกเพิ่นเสียมามาใส่ไว้แล้ว นะครับ คุณโล่งยาวพุ่นเลยครับผมนะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็พาเมืองแค่นี้แหละครับผมนะ พามาเมืองทงไฮทงหน้าครับผมนะความเจริญของไทยบาทนะครับขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม บ๊ายบาย